สวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับเรามาคุยกันในเนื้อหาของการต่อใช้งาน Inverter Hybrid นะครับต่อยังไงนะครับไม่ให้ผิดเงื่อนไขการประกันนะครับสืบเนื่องจากผมเคยอัดคลิปลงไปว่าเราต่อแผงเนี่ยเข้าเยอะเท่าไหร่ก็ได้เข้าเยอะเกินสเปคเครื่องก็ได้เครื่องไม่พังเครื่องใช้งานได้นะครับแต่มันก็ยังจะมีอีกบาง บางท่านนะครับที่ไม่สบายใจในเรื่องนี้นะครับรู้แหละว่ามันต่อเกินได้มันไม่พังแต่ว่าทีมงานที่มาติดตั้งให้เขาไม่รับประกันถ้าเราต่อแผงเยอะเกินอ่าเป็นงานไปอีกนะครับก็เลย โทรมาพูดคุยสอบถามว่าเรามีแนวทางแก้ไหมแต่เบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูระบบคร่าวๆกันก่อนนะครับ อันนี้นะครับให้จินตนาการว่าเป็น hybrid inverter ทั่วไปนะครับอ่าไฮบริดก็จะมีทั้งแบตเตอรี่เข้านะครับมี เอ ซี การไฟฟ้าแล้วก็พลังงานจากแผงนะครับไอ้พลังงานจากแผงนี่แหละตัวปัญหานะครับอ่าทั้งที่ถ้าว่ากันตามตรงเนี่ยพลังงาน เอ ซี input ที่มาจากการไฟฟ้าเนี่ยนะครับ อ่ากระแสมาเป็น สี่สิบถึงห้าสิบ แอมป์นะครับถ้าคิดเป็นกิโลวัตต์เนี่ย ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลวัตต์ ห้าสิบ กิโลวัตต์ไม่มี limit ชีวิตเกินร้อยนี่เข้ามาเต็มๆนะครับถ้ามันจะพังเพราะพลังงานมาเกินมันพังตั้งแต่ต่อ เอ ซี เข้าแล้วนะครับอ่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะที่จริงมันหลักการเดียวกันนะครับพลังงานที่มาจากฝั่งแผงก็เช่นเดียวกันจะเข้าเท่าไหร่ก็ได้นะครับกระแสมาเท่าไหร่ก็ได้เครื่องก็ดึงไปใช้งานตามที่โหลดเราใช้งานอันนี้อธิบายให้เยอะแล้วนะครับขออย่างเดียวโวลต์อย่าเกินมาเท่าไหร่ก็ได้นะไม่อธิบายซ้ำแล้วนะครับ Inverter ห้ากิโลวัตต์นะอ่าแสงมันสะท้อนต้องขออภัยด้วยนะครับ Inverter ห้ากิโลวัตต์ หนึ่งเครื่องนะครับรับแผงได้ไม่เกินห้ากิโลวัตต์ว่างั้นนะครับเราก็ต่อไปสินะครับแผงห้าร้อยห้าสิบวัตต์ อนุกรมสิบแผงนะครับแรงดันไม่เกินนะประมาณสี่ร้อยกว่าๆยังได้อยู่อนุกรมรวดเดียวเลยนะครับสิบแผงห้าร้อยห้าสิบวัตต์ ห้าร้อยห้าสิบวัตต์คูณสิบก็เท่ากับ ห้าพันห้าร้อย วัตต์นี่ก็ปิ่มๆได้นิดหน่อยก็พอดีนะครับแผงรวมเนี่ยได้ ห้าพันห้าร้อย วัตต์นะครับก็ต่อเข้าพอดีนะครับ ถึงแม้เราจะต่อแผงไว้ ห้าพันห้าร้อย ทำงานจริงๆมันไม่ถึงหรอกนะครับ ห้าพันห้าร้อย เนี่ยมันไม่ถึงอยู่แล้วทีนี้แหละประเด็นนะครับ เรารู้แล้วเราต่อแผงเยอะแต่มันทำงานได้น้อยแต่เราอยากจะเพิ่มแผงอ้าวทีนี้ทำไงมันเพิ่มไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า ผู้ที่มาติดตั้งเนี่ยนะครับนี่เห็นไหมมันมันมันแม็กซ์สุดแล้วนะครับถ้าเอาตามสเปคของแผงเนี่ย ห้าพัน นะฮะอ่าห้าร้อยห้าสิบ วัตต์คูณสิบแผงมันก็ ห้าพันห้าร้อย แล้วถ้าเพิ่มอีกสัก สามสี่ แผงมันก็จะเกินสเปคเครื่องถ้าเกินสเปคเครื่องก็จะมาโวยวายในตอนที่ว่าอ่าประกงประกันไม่รับผิดชอบก็ว่างั้นไปนะครับหลายๆคนก็เลยไม่กล้าที่จะเพิ่มแผงเข้าไปนั่นเองนะครับวันนี้นะครับผมก็เลยมีทางวิธีแก้มานำเหนอนะครับ วิธีแก้ของผมก็คือนี่เราก็เพิ่มนะครับ เอ็ม พี พี ที เอ็ม พี พี ที นะครับ ชาร์จเข้าแบตตรงๆเลยนะครับ เราไม่ได้ยุ่งอะไรกับเครื่องเขานะ เราเอา เอ็ม พี พี ที Charger มาชาร์จเข้าแบตโดยตรง แล้วเราก็ต่อแผงนะครับ เพิ่มแผงมาอีกเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เราเพิ่มมาอีก สี่ แผงนะครับ อนุกรมสอง อ่า ขนานสอง อะไรก็แล้วแต่นะครับ เอามาอีก สี่ แผงนะครับ ต่อเข้า เอ็ม พี พี ที ทีนี้เอา เอ็ม พี พี ที ก็มาชาร์จเข้าแบตเตอรี่ นี่เห็นไหม ไม่ผิดเงื่อนไข เพราะแผงที่เราเพิ่มเข้ามา ไม่ได้ต่อเข้าอินเวอร์เตอร์ เราเอามาต่อเข้า เอ็ม พี พี ที แล้วก็ชาร์จลงแบตโดยตรงนะครับ แผงหลักก็จ่ายโหลดไป เหลือเท่าไหร่ช่างมัน เหลือน้อยช่างมันนะครับ เพราะแผงที่เราจะเอามาชาร์จ เราต่อผ่าน เอ็ม พี พี ที โดยตรง ยิ่ง เอ็ม พี พี ที ขนาดกำลังวัตต์เยอะ เพิ่มแผงเข้ามาเยอะ มันก็ชาร์จได้เยอะนั่นเองนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับเราใช้ว่า อ่า อ่า แผงเนี่ยจ่ายโหลดพอไหมนะครับ ถ้าแผงจ่ายโหลด อ่า แผงจ่ายโหลดพอก็จ่ายโหลดอย่างเดียวเหลือชาร์จเท่าไหร่ช่างมัน แต่ถ้าแผงจ่ายโหลดไม่พอ มันก็มาดึงจากแบตเตอรี่ไปด้วย ดึงจากแบตเตอรี่ไปด้วย มันก็เปรียบเหมือนว่ามาดึงจากสี่แผงเนี้ยไปใช้งานร่วมกันนั่นเองนะครับ แบบเนี้ยมันจะไม่ผิดเงื่อนไข เพราะว่าเราไม่ได้เพิ่มแผงเข้าตัวเครื่องหลัก เราเพิ่มแผงเข้ามาชาร์จแบตโดยตรง โดยที่เครื่องหลักก็ดึงพลังงานจากแบตไปใช้อีกอยู่ดี นะครับ แบบนี้นะมันจะไม่ผิดเงื่อนไขนะครับ อ่า เห็นไหม อ่า มันก็มีแนวทางต่ออยู่เห็นไหมนะครับ ทีนี้นะครับ ผู้ติดตั้งเนี่ย ผู้รับเหมาเนี่ยก็จะมาว่าเราไม่ได้แล้วว่าเราต่อแผงเกิน เพราะแผงเราไม่ได้ต่อเข้าเครื่อง เราต่อเข้า เอ็ม พี พี ที แยกแบบนี้นะครับ อ่า ข้อเสียมันก็แค่เราต้องซื้อ เอ็ม พี พี ที เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งเท่านั้นเอง แล้วก็แผงที่เราจะเพิ่ม ซึ่งแผงเนี่ยเราก็มี อ่า โครงการจะเพิ่มอยู่แล้ว แทนที่จะไปเพิ่มเข้าชุดหลัก เราก็มาเพิ่ม เอ็ม พี พี ที ตัวหนึ่งเข้าไป แล้วชาร์จแบตเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ แบตเตอรี่นะ สามารถขนาน เอ็ม พี พี ที ชาร์จกี่ตัวก็ได้นะ สมมุติว่า อ่า แค่นี้ยังไม่สะใจแบตเยอะนะครับ สมมุติว่าแบตบ้านเยอะนะครับ มีเป๊ป อ่า ประมาณ พัน แอมป์นะครับ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ สมมุติเรามีแบต พัน แอมป์นะ อ่า ชาร์จยังไงก็ไม่พอ อ่ะ เพิ่มไปอีกสิ นี่ เอ็ม พี พี ที เห็นไหม อ่า ต่อมาอีกนะครับ ต่อแผงเข้ามาอีก อ่า สี่แผง ห้าแผง หกแผงก็แล้วแต่นะครับ เราก็เอาเนี้ยนะครับ มาจ้ำชาร์จเข้าจุดเดียวกัน เห็นไหม อ่า เอ็ม พี พี ที สามารถขนานชาร์จเข้าแบตเตอรี่ได้นะครับ ตั้งค่าแรงดันชาร์จให้เท่ากัน เช่น เราจะชาร์จ ห้าสิบแปด โวลต์ เราก็ตั้งชาร์จที่ ห้าสิบแปด โวลต์ เท่ากันทั้ง เอ็ม พี พี ที ทั้งสองตัว หรือแม้กระทั่งทั้งในตัว Hybrid Inverter เองก็ตาม เราตั้งแรงดัน อ่า แรงดันชาร์จให้เท่ากัน เราสามารถเอา เอ็ม พี พี ที กี่ตัวมาช่วยชาร์จแบตก็ได้ เพิ่มไปอีกกี่แผงก็ได้ โดยที่ว่าไม่ผิดเงื่อนไขการประกันเครื่อง เพราะเราไม่ได้ยุ่งอะไรกับชุดหลัก เราเพิ่มแผงเป็นชุดรองเสริมเข้าไปเรื่อยๆ เสริมเข้าไปเรื่อยๆ นั่นเองนะครับนะ อันนี้ก็เป็นแนวทางแก้ไขสำหรับ คนที่อยากเพิ่มแผงเข้าในระบบแต่ไม่กล้าเพิ่มเข้า Inverter หลักกลัวจะผิดเงื่อนไขการประกันนะครับสามารถเพิ่มเป็นชุดแยกแบบนี้ได้เลยนะครับอ่าอันนี้ก็เอาแนวทางมาฝากกันสำหรับคนที่อาจจะมีปัญหาเรื่องนี้อยู่นะครับยังไงก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่รับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ